สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oilly Diary นะคะ วันนี้ออยจะมารีวิวโยเกิร์ตนะคะ วันนี้ออยจะมารีวิวโยเกิร์ตนะคะ เป็นโยเกิร์ตที่ออย เป็นโยเกิร์ตที่ออยชอบทานมากค่ะ เป็นโยเกิร์ตยี่ห้อเดียวที่ออยทานนะตอนนี้นะคะ ทำไมออยถึงชอบโยเกิร์ตยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่าพอเราทานเข้าไปแล้วอ่ะทุกคนออยมีปัญหาว่าเวลาที่ออยทานโยเกิร์ตนะคะ ที่ทำมาจากนมวัว ออยจะชอบมีปัญหาว่ามันจะมีสิวขึ้นนะคะ สิวอ่ะ คือเราอ่ะ เรารู้นะว่านมมีประโยชน์ เรารู้ว่าคือนมมันให้สารอาหารอะไรกับเราบ้างอย่างเงี้ย แล้วเราก็เป็นคนออกกำลังกาย เราก็อยากได้โปรตีนใช่ไหมคะ แต่พอเรายิ่งดื่มนมหรือกินอะไรผลิตภัณฑ์อะไรที่มาจากนมวัวนะคะ มันก็แบบเฮ้ยแบบสิวขึ้นฟุบฟุบฟุบแบบลูบไปทีไรหน้าก็สั่นนะคะ แต่พอเรามากินโยเกิร์ตนะคะ ที่ทำมาจากโปรตีนจากพืช มันทำให้ ร่างกายของเรานะคะออยสังเกตได้ว่าคือร่างกายของเราอ่ะมันตอบสนองมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่าเฮ้ยแบบ หน้าออยอ่ะคือทุกครั้งที่กินอ่ะมันไม่มีสิวผุดสิวโผล่ขึ้นมานะคะ ถามว่าสิวยังหายไหม มันก็ยังไม่หายนะทุกคน แต่มันดีกว่าตอนที่ออยกินนมกับโยเกิร์ตที่มาจากวัวนะคะ ดังนั้นวันนี้ออยก็เลยมารีวิวนะคะ โยเกิร์ตนะคะ โปรตีนที่มาจากพืชค่ะ โปรตีนที่มาจากพืชนะคะ เป็นโปรตีนที่ดีกว่าโปรตีนที่มาจากสัตว์แน่นอน แล้วใครที่ดื่มนมวัวนะคะ แล้วก็ดื่มนมวัว กินโยเกิร์ตที่ทำมาจากนมวัวนะคะ แล้วมีอาการแพ้นมวัว ท้องอืดนะคะ หรือว่าท้องเสียนะคะ แต่ว่าร่างกายของเรามันก็ยังคงต้องการโปรตีนอยู่ใช่ไหมทุกคน ร่างกายของเราก็ยังคงต้องการโปรตีนอยู่นั่นซอยโยเกิร์ตค่ะ ซอยโยเกิร์ตจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนรักสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเด็กนะคะ สามารถรับประทานซอยโยเกิร์ตได้ค่ะ ซึ่งซอยโยเกิร์ตที่ออยจะมาแนะนำในวันนี้นั่นก็คือ รีวันซอยโยเกิร์ตค่ะ รีวันซอยโยเกิร์ตนะคะ เป็นโยเกิร์ตที่ทำมาจาก ถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำมาจากถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเจ้ารีวองซอยโยเกิร์ตเขามีอะไรดี ซอยโยเกิร์ตนะคะ เขามี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลค่ะ มีกากใยอาหารสูงแล้วโปรไบโอติกนะคะ ช่วยให้ ลำไส้นะคะกากใยอาหารสูงหรือโปรไบโอติกนะคะที่เป็นมิตรกับลำไส้นะคะแล้วช่วยทำให้ระบบลำไส้ระบบย่อยอาหารของเราดีขึ้นนะคะ โปรไบโอติกคืออะไรโปรไบโอติกนั่นก็คือจุลินทรีย์ค่ะจุลินทรีย์ที่เขาใส่เข้าไปในโยเกิร์ตนะคะเกิร์ตรีวองหนึ่งถ้วยนะคะเขาจะมีปริมาณจุลินทรีย์ในหนึ่งถ้วยนะคะถึงสิบล้านตัวสิบล้านตัวในโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วโยเกิร์ตถ้วยนี้นะคะเขาก็ยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นนะคะถึงแปดชนิดนะคะกรดอะมิโนที่จำเป็นแปดชนิดเนี่ยนะคะเขาจะดีกับระบบสมองนะคะช่วยบำรุงระบบสมองระบบประสาทแล้วที่สำคัญนะคะเขาผลิตจากถั่วเหลืองนะคะถั่วเหลืองคุณภาพดีนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเชื่อใจได้ว่าคนที่แพ้นมวัวนะคะแพ้โปรตีนที่มาจากนมวัวแพ้โปรตีนที่มาจากสัตว์นะคะสามารถดื่มหรือรับประทานนะคะซอยโยเกิร์ต ถ้วยสามารถดื่มและรับประทานซอยโยเกิร์ตตัวนี้นะคะได้อย่างหายห่วงและก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีอาการแพ้นะคะเหมือนคือแบบสมัยนี้คือคนแพ้นมวัวเยอะมากนะคะดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่มาจากถั่วเหลืองนะคะจึงได้รับความนิยมมากกว่าแต่ก่อนแล้วทุกวันนี้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากถั่วเหลืองนะคะคือสมัยก่อนเขายังไม่มีโยเกิร์ตนะทุกคนแต่ว่าในไทยนะคะสามารถผลิตโยเกิร์ตที่มาจาก ถั่วเหลืองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะดังนั้นก็เราก็หาซื้อง่ายมากนะคะในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะไม่ว่าจะเป็น Big C Lotus Makro นะคะแต่จะให้แน่ๆเลยนะคะที่ไปแล้วต้องได้ซื้อนั่นก็คือแมคโครนะคะไปทุกครั้งได้ทุกครั้งไปที่อื่นเหมือนแบบ เหมือนจับฉลากอะบางครั้งก็เจอบางครั้งก็ไม่เจอแต่ที่แน่ๆคือแมคโครนะคะแมคโครมีตัวเลือกให้เยอะนะคะแล้วของเขาก็มีในสต็อกตลอดนะคะ ถามว่า ถามว่าโยเกิร์ตซอยนะคะเขาให้ประโยชน์อะไรกับเรา ผลิตภัณฑ์ที่มาจากโยเกิร์ตนมถั่วเหลืองนะคะจะช่วยทำให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งนะคะเราจะเห็นได้ว่ามีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่เขา จ้างนางเอกที่ขาวโอโมมากนั่นก็คือเกรซนะคะที่เอาไปเป็นพรีเซนเตอร์นมถั่วเหลืองนะคะนมผลิตผลิตภัณฑ์นมที่มาจากถั่วเหลืองนะเพราะว่ากินเข้าไปอย่างเงี้ยเขามีส่วนที่ทำให้ผิวของเรา เปล่งปลั่งขาวใสดูมีสุขภาพดีค่ะด้วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะคะมีกากใยอาหารสูง มีกากใยอาหารสูงไม่มีคอเลสเตอรอลในรีวองโยเกิร์ตมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะประเภทไอโซฟลาโวนนะคะสูงมากแล้วสูงมันมันดียังไง เขามีปริมาณที่สูงใช่ไหมคะ เขาก็จะไปช่วยไปช่วยในเรื่องบำรุงกระดูก ชะลอวัย ลดคอเลสเตอรอล ลดไตรกลีเซอไรด์ในเส้นเลือด รักษาสมดุลฮอร์โมนผู้หญิงนะคะ ซึ่งวัยทองหรือว่าวัยที่แบบฮอร์โมนสวิงนะคะ เขาจะชอบรับประทาน ผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมถั่วเหลืองนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมถั่วเหลืองนะคะ เขาจะไปช่วยปรับสมดุลนะคะ รักษาสมดุลฮอร์โมนผู้หญิงนะคะ ให้อยู่ในระดับ balance ให้อยู่ในระดับ สมดุลกันนะคะ ไม่สูงและไม่ต่ำจนเกินไป มีวิตามิน บี นะคะ ช่วยในเรื่องบำรุงประสาทและสมอง ดังนั้นสาวๆมั่นใจได้ว่ารีวองโยเกิร์ตนะคะ จะช่วยทำให้สาวๆปั้นหุ่นในฝันของสาวๆได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะออยจะชอบทานเพราะว่าเขาสามารถควบคุมน้ำหนักได้นะคะ ช่วยช่วยควบคุมน้ำหนักหรือ ช่วยในการ diet นะคะ ออยจะชอบรับประทานในตอนเช้า ผสมกับโอ๊ตผสมกับผลไม้นะคะ หรือว่าจะรับประทานช่วงเย็นนะคะ หลังจากที่เราออกกำลังกายนะคะ หลังจากที่เราออกกำลังกายร่างกายของเราเขาก็ยังคงต้องการสารอาหารอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าเราเลือกอาหาร ดังนั้นถ้าเราเลือกอาหารที่ มันย่อยง่ายและมีโปรตีนสูงนะคะ มันก็จะช่วยทำให้ ระบบกล้ามเนื้อของเรานะคะ ไม่ได้รับการบาดเจ็บนะคะ หรือว่าไม่ได้สูญเสีย พลังมากเกินไปจากการออกกำลังกายนะคะ ดังนั้นออยจึงชอบกินโยเกิร์ตนะคะ หลังจากที่ออกกำลังกายในตอนเย็น แล้วก็จะบางวันก็จะผสมผลไม้ บางวันก็จะกินแต่รีวองโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทานอาหารเย็นใด ๆ เลย นอกจากน้ำเปล่าค่ะโอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าออยจะมารีวิวอะไรค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ